ค่ะมาพบกับช่วง Talk of the Town ของ Divas Cafe นะคะ ก็ค่ะ
ค่ะก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เมื่อกี้เราคุยกันว่าพี่แขกก็ได้ไปงานแขวนเสรีภาพมาเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ค่ะ ก็จำอะไรไม่ได้จำได้แต่ยำปลาทู <laughs> กับไข่ดาวกรอบไม่ใช่
อะไรของคุณเนี่ย
จำได้แต่ค่ำคืนนั้น
ค่ะไข่ก็ไปงานแขวนเสรีภาพ ซึ่งเราก็คุยกันนะคะ เรื่องนี้ก็คือทีแรกจะจัดที่หอศิลป์โดนห้ามนะคะ จะไปจัดที่จุฬาเผอิญได้ห้องเล็กของคณะรัฐศาสตร์เพราะไปขอกระจันชิดสุดท้ายก็ไปลงเอยที่อนุสรณ์สถาน
ค่ะ
ค่ะ
ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแขกก็เพิ่งจะเข้าไปแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวใช่
อ๋อเพิ่งเคยเข้าไปใช่ไหมคะ
คือปรากฏว่าห้องที่ประชุมกันเนี่ยร้อนแบบร้อนเป็นซาวน่าคนฟังอดทนมาก คนพูดก็อดทนมากแล้วทำให้แขกเพิ่งได้เข้าไปสัมผัสอาคารนี้ค่ะแขกรู้สึกว่ามันเป็นอาคารที่ออกแบบได้แย่มาก คือพื้นที่ใช้สอยน้อยนะคะแล้วห้องสัมมนาลงไปอยู่ใต้ดินค่ะ
ค่ะ
ใต้ดินมันควรจะเย็นไหมคะแต่ทำไมมันถึงร้อนมากอากาศไม่ถ่ายเทแล้วก็ตรงลานที่ทำเหมือนบันไดแล้วเป็นอัฒจันทร์
ถึงได้ร้อนได้
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นแบบถ้าฝนตกก็อยู่ไม่ได้แดดออกก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นก็เสียหายไปเลยไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
แล้วก็มีเหมือนเจดีย์อะไรอยู่ข้างบนซึ่งใครเข้าใจว่าเฉพาะค่าก่อสร้างครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นค่าเจดีย์นั้นนะคะปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าไปใช้สอยอะไรได้ อันนี้คือแขกพูดแบบคนจนนะคะ คือพูดแบบคนที่เห็นคุณค่าของเงินว่าเวลาเราจะสร้างบ้านสักหลังเราคงไม่เอาเงินไปทิ้งไว้บนหลังคาใช่ไหมคะคุณผู้ชมแขกรู้สึกว่าอาคารหลังเนี้ยเอาเงินแต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะคนไทยชอบสร้างบ้านแล้วเอาเงินไปทิ้งไว้บนหลังคาเยอะค่ะโครงสร้างหลังคาจะอลังการแต่พื้นที่ใช้สอยที่ควรจะเป็นสมาชิกของครอบครัวเลยได้ใช้สอยกันจริงๆเนี่ยไม่ค่อยลงทุน
อาจจะเป็นส่วนที่คนอื่นเห็นได้มากที่สุดหรือเปล่าคะว่าแต่แล้วบรรยากาศใน
อืม
แข
เห็น
งาน
กว่ามัน
จากไหนคะดาวเทียม
หรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งวัฒนธรรมไทยหรือเปล่าพี่เบียร์คนไทยจะชอบแบบชฎาอะไรอย่างเงี้ยชอบเครื่อง
Google
อ๋อ
ค่ะ
ประดับหัว ก็เลยชอบลงทุนกับอะไรที่ทรงเครื่องแต่ว่าไอ้ข้างในนี่ไม่จะกินอะไรไม่เป็นไร
ใส่ทรงเครื่องทรงเครื่อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราควักกะปิกิน <chuckles> อยู่ท้ายบ้าน
ไม่มีกินไม่เป็นไร ขอทรงเครื่องไว้ก่อน อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่เกี่ยวกับงานสัมมนาแต่งานสัมมนาน่าสนใจมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะอาจารย์ยุกติพูดถึงความหมายของคำว่าสิทธิที่แปลมาจากภาษาสันสกฤตจากภาษาอังกฤษมาสู่ภาษาสันสกฤตในภาษาไทยแล้ว
ค่ะ
ความหมายนะคะหล่นหายไปอย่างไรบ้างอาจารย์ปิยบุตรก็พูดถึงเปรียบเทียบนะคะเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในประเทศต่างๆแล้วก็การเปลี่ยนผ่าน ของสถาบันกษัตริย์กฎหมายรัฐสภาความสัมพันธ์ของอำนาจนะคะสามอย่างนี้ในประเทศอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ปิดท้ายด้วยอาจารย์สมศักดิ์ก็น่าสนใจพอสมควรทีเดียวแล้วก็ได้สิ่งนี้มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แขกว่าน่าสนใจนะคะแขวนเสรีภาพก็คือไปแขวนไว้หน้าประตูนะคะแต่แขก
ค่ะ คอนเซปต์คือไปแขวนไว้ตามที่ต่างๆให้ชุมชนได้ค่ะ
ไปแขวนไว้ตามที่ต่างๆนะคะเช่นด้านนี้เขียนว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 39 วรรค 2 ในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดแต่ ม.112 มักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดนี่ก็คือเป็นสิ่งที่กฎหมายย่อยขัดแย้งกับ
ค่ะ
กฎหมายแม่คือรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
40 นะคะ วงเล็บ 7 ในคดีอาญาผู้ต้องหาหรือจำเลยมีสิทธิ์ได้รับการสอบสวนหรือการพิจารณาคดีที่ถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรมโอกาสในการต่อสู้คดีอย่างเพียงพอการตรวจสอบหรือได้รับทราบพยานหลักฐานตามสมควรการได้รับความช่วยเหลือในทางคดีจากทนายความและการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ม.112 มักไม่ให้ประกันตัว <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นกิมมิคจากงาน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่เบียร์
ซึ่งค่ะถ้าใครพลาดงานเมื่อวานนี้นะคะก็ในเนื้อข่าวเขาบอกว่ามีการนำคลิปวิดีโอนะคะไปเผยแพร่บน
ทีนี้ค่ะ
YouTube ด้วยก็สามารถที่จะไปหาดูย้อนหลังได้ค่ะ
search หาดูค่ะ
แต่มีสนุกกว่านั้นพี่เบียร์ขาพี่เบียร์ได้อ่านข่าวหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
นักวิชาการเสื้อกั๊กกลับมาแล้ว
ค่ะ กลับมาแล้วค่ะนะคะเขาล่ะ
เขาล่ะ
<laughs> จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้
เอาพี่เบียร์ไม่มีอะไรจะพูดถึงเขาเลยเหรอคะ
ทรยบม
ไม่มีอะไรจะพูดถึงเลยหรือ
ธีรยุทธ์บุญมีค่ะ <laughs>
พูดถึงหน่อยนะพี่เบียร์
จะพูดถึงว่ายังไงดีนะ แหมดูสิ้นไร้ไม้ตอกยังไงชอบกลเวลาที่พูดถึง
ใครพี่เบียร์หรือ
อุ๊ยอุ๊ย
ดิฉันสิ้นไร้ไม้ตอกในคำพูดที่จะพูดถึงเขาคนนี้นะคะ คือเขามาถึงแล้วเขาก็
เอา
มาโจโฉเล่าปี่ขงเบ้งใส่เลยนะคะคือแบ่งคนออกเป็นสองก๊กก๊กคนดีกับก๊กคนเลวที่ฉันตกตะลึงพรึงเพริดไปหมด
พี่เบียร์กำลังจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับอาจารย์ธีรยุทธ์หรือเปล่า
เหรอ
เรามาดูรายละเอียดในข่าวกันก่อนดีไหมคะเพื่อความเป็นธรรม
โอเคค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขา
โอ
ค่ะพี่เบียร์
จะหา
เคค่ะ
เล่าข่าวเลยค่ะ
ว่า เราอะไรนะอ่านแต่หัวข้อข่าวไม่เป็นไรค่ะเราข่าวยาวมาก <laughs> ใครจะอ่านไปอ่านไปเถียงไป
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันดีกว่าเนาะ
<laughs> ดีไหม อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนะคะก็เพิ่งได้รับการอะไรนะคะได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์พิเศษไปเร็วๆนี้นะคะท่านเป็นถึงศาสตราจารย์เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดถึงท่านนะคะคนที่มีความรู้น้อยอย่างเราสามคนก็พึงตระหนักนะว่าเรากำลังจะถกเถียงกับ
ค่ะ ค่ะ ตายละ
ศาสตราจารย์นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ตั้งต้นชีวิตใหม่
ก็ ตั้งต้นชีวิตใหม่นะคะวันที่
พร้อมค่ะ
18 มีนาคมที่ห้องวันไวยทยากรตึกโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะนายธีรยุทธ์บุญมีนะคะผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยก็แถลงข่าวค่ะเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการตั้งหน้าตั้งตามาแถลงข่าวนะพี่เบียร์ไม่ได้มีอะไรแบบว่าพิเศษคือตั้งอกตั้งใจมาแถลงข่าวเห็นว่านักข่าวไปเยอะมากด้วยนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่แขวนเสรีภาพมีแต่ Voice TV ไม่มีนักข่าวที่อื่น
ค่ะ
วิเคราะห์การเมืองไทยแนวโน้มของวิกฤตปัจจุบันมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ เดี๋ยวแขกจะอ่านเฉพาะส่วนที่แขกมีข้อถกเถียงกับอาจารย์ธีรยุทธ์ค่ะพี่เบียร์
ค่ะ
เนี่ยไปว่าพี่เบียร์ไม่มีอะไรจะพูดกับท่านไม่เป็นธรรมกับท่านเลยนะคะ อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่า
ดิฉันขำหน้าคุณ
<laughs> การเมืองยุคของทักษิณช่วงเกือบ15 ปีนะคะพรรคการเมืองของทักษิณชนะการเลือกตั้งทั่วไปได้เสียงข้างมากติดต่อกัน สามารถขยายฐานรากหญ้าเสื้อแดงระดมพลไปเลือกตั้ง การเลือกตั้งเราต้องไปตามกฎหมายค่ะไม่มีใครต้อง
หาได้ระดมพล
ไม่ใช่การระดม
ไม่ใช่
ให้
พล
การระดมพล
อือฮึ
คือแขกขอเถียงเป็นประเด็นยิบย่อยอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นศาสตราจารย์นะคะเวลาพูดต้องระวังค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นชื่อยาน้ำนะคะยาน้ำระดมพล
การเลือกตั้งไม่อาจเป็นไปด้วยการระดมพลการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยทุกคนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นพรรคพลังประชาชนพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยไม่เคยต้องระดมพล
ค่ะ
ไปเลือกตั้งเพราะถ้าเราไม่ไปเราจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึง5 ปีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และชุมนุมประท้วงอย่างกว้างขวางพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยไม่เคยระดมชาวบ้านออกไปประท้วงแต่ชาวบ้านออกไปประท้วงเพราะเกิดการรัฐประหาร
ระดมพล
ค่ะ
และเขาไปประท้วงเพื่อเรียกร้องให้เกิดการยุบสภา
เพื่อ
แขกพูดช้ากลัวเขาไม่เข้าใจ
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค ตามนั้น
สองประเด็นแล้วนะคะ
ต่อค่ะต่อ
ตามนั้น
สะท้อนว่าทักษิณเป็น1 ใน 3ของผู้มีบารมีทางการเมืองหลัง 2500 ซึ่งได้แก่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์พลเอกเปรมติณสูลานนท์และพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งถ้าหากเราอ่านข่าวทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์กำลังจะสร้างข้อถกเถียงว่าการเขียนประวัติศาสตร์ไทยให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์มหาบุรุษ
ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในแผ่นดินในสังคมเนี่ยค่ะเกิดขึ้นจากบุคคลที่เป็นมหาบุรุษ เกิดขึ้นจากผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ
แต่ เราก็รู้กันดีซึ่งอาจารย์ธีรยุทธ์บอกไม่ถูกต้อง
อืม
ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในปัจจัยเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมมีหลายปัจจัยปะทุตรงนั้นตรงนี้แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันอาจารย์ธีรยุทธ์ก็กลับไปใช้ประวัติศาสตร์แนวมหาบุรุษ คือ
กำหนด
ค่ะ
ไปกำหนดว่าความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทยทั้งหมดหลังปี
น่า
2500 เกิดขึ้นเพราะคน3คนเท่านั้นเองพี่เบียร์เป็นไปได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จะมีบทบาททางการเมืองไทยหลัง 2500 ได้อย่างไรโดยปราศจากอิทธิพลของสงครามเย็น
ค่ะ
ปราศจากอิทธิพลของความขัดแย้งระหว่าง ขั้วมหาอำนาจสองขั้วระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริการัสเซียเป็นต้น
ค่ะ
เอ๊ะแขกไม่ควรพูดอะไรอย่างนี้กับศาสตราจารย์หรือเปล่าคะพี่เบียร์ เอาใหม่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 
เอาเหอะเอาเหอะไหนๆก็พูดไปตั้งเยอะแล้ว
ไหนๆก็พูดกันไปแล้วนะคะ แต่ทักษิณจะช่วยให้เมืองไทยดีขึ้นหรือประเทศล่มจมยังเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์อีกยาวนาน ก็อาจารย์ไม่เอาประวัติศาสตร์มหาบุรุษแล้วประเทศไทยมันจะดีหรือมันจะล่มจมเพราะคุณทักษิณคนเดียวได้อย่างไรกันคะ ก็ ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นจากปัจจัยมากมายอ่ะมันย่อมไม่ขึ้นอยู่กับคน
ค่ะ
บุคคลคนใดคนหนึ่งนะคะอ่ะต่อมาอันนี้บอกนะคะแค่เพิ่งถึงข้อ1เอง
ค่ะ เออใช่
ถ้าจะเอาวิจารณ์ทั้งหมดนี้
เรายังมีกันอีกประมาณ 15 หน้านะคะ
รออ่านบทความของแขกในมติชนสุดสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ข้อ2เกิดการเมืองรากหญ้าประชานิยมวิกฤตการเมืองไทยรุนแรงเพราะไม่ยอมรับซึ่งกันและกันก็แหงอยู่แล้วนะคะไม่ต้องพูดคนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ยอมรับกันและกัน ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมองว่าเสื้อแดงไม่มีตัวตนเพราะถูกจ้างมาเอ๊ะฝ่ายอนุรักษ์นิยมนี่มองเหมือนอาจารย์นะคะเพราะมองว่าเสื้อแดงถูกระดมมาถูกระดมมา
ระดมพลค่ะ
นะคะโง่จึงถูกหลอกมาไร้การศึกษาจึงถูกชักจูงโดยทักษิณอันนี้เข้าใจว่าเขาคิดคล้ายอาจารย์แต่ชาวรากหญ้าเสื้อแดงกลับมองว่าทักษิณมีบุญคุณล้นเหลือ
คือ
ดังประการต่อไปนี้
คือมองว่าคนเสื้อแดงมองว่าคุณทักษิณมีบุญคุณล้นเหลือก็ผิดแล้วนะคะเพราะว่าถ้าช่วง5ปีที่อาจารย์ป่วยไปเนี่ยนะคะอาจารย์ระหว่างนอนป่วยแล้วอาจารย์ได้อ่านงานวิจัยของนักวิชาการที่เขาลงไปทำวิจัยเกี่ยวกับคนเสื้อแดงจะเห็นว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงหลักๆแล้วเป็นเรื่องการไม่เอารัฐประหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เขาต่อสู้เพื่อคุณทักษิณไม่ใช่เพราะคุณทักษิณมีบุญคุณแต่เพราะคุณทักษิณคือนักการเมืองที่พวกเขาเลือกมาโดยผ่านระบบการเลือกตั้ง ไม่ใช่เพราะบุญคุณ แล้วอาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงงานวิจัยของอาจารย์สิริพันธ์นกสวนซึ่งผลการวิจัยชี้เห็นชัดเจนว่าระบบอุปถัมภ์ไม่มีผลต่อการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ โดยเฉพาะชาวรากหญ้า
โดยเฉพาะชาวรากหญ้าแล้วคำว่าบุญคุณกับระบบอุปถัมภ์มันมาด้วยกันนะคะสิ่งที่อาจารย์พูดค่อนข้างจะขัดแย้งกับงานวิจัยของอาจารย์ที่เขาเพิ่งทำกันออกมานะคะ
ค่ะ
ในบุญคุณนะคะตั้งแต่นโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน ความเอาจริงอาจารย์ความรวดเร็วเด็ดขาดอาจารย์คะสิ่งเหล่านี้นะคะเขาเรียกว่าสัญญาประชาคมค่ะ นักการเมืองหาเสียงแล้วสัญญาว่าจะทำอะไร ให้กับประชาชนหากประชาชนเลือกเขาเข้ามาเป็นรัฐบาล
ค่ะ
คุณทักษิณไปสัญญาสิ่งเหล่านี้กับประชาชนคุณทักษิณได้รับการเลือกตั้ง นี่คือสัญญาประชาคมไม่ใช่บุญคุณ
ค่ะ
นะคะ เอ๊ะดิฉันแบบ <laughs> ทำไมคะมันเป็นเรื่องง่ายมากมันเป็นรัฐศาสตร์101อ่ะพี่เบียร์ทำไมท่านศาสตราจารย์เหมือนไม่ท่านมองไม่เห็น
ไม่ก็นานๆออกมาทีนึง
แต่ท่านชมว่านายกปูสวยแขกก็ดีใจนะคะว่าอย่างน้อยท่านยังมีดวงตาเห็นความงามหลังจากไม่เห็นอะไรอีกหลายอย่างอย่างน้อยยังเห็นความสวยงามบ้างก็ยังดี ข้อ3นะคะการเมืองรากหญ้ามีความสำคัญต่อประชาธิปไตยถ้าจะมองพัฒนาการเมืองไทยในด้านสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วช่วงราชาธิปไตยชาวบ้านไม่มีทั้งเสรีภาพและศักดิ์ศรีคืออาจารย์ก็ไม่บอกด้วยนะคะว่าช่วงราชาธิปไตยเนี่ยเป็นช่วงไหนในประวัติศาสตร์ไทยเพราะว่าเท่าที่แขกทราบเนี่ย
ค่ะ
เรามีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งสมบูรณ์ในสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็น absolute monarchy ที่ perfect อะนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เป็นประชาธิปไตยหลัง 2475 ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงราชาธิปไตยของอาจารย์เนี่ย
หมายถึงตอนไหน
หมายถึงตอนไหนนะคะต่อมาช่วงเผด็จการทหารบางส่วน ได้มีศักดิ์ศรีแต่ไม่มีเสรีภาพ คือถ้าไม่มีเสรีภาพจะมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร นี่ขัดแย้งกันเองนะคะ
อืม
อาจารย์ต้องระวังนิดนึงชนชั้นกลางในสังคมไทยเพิ่งจะมีเสรีภาพช่วงหลัง 14 ตุลาจริงเหรอคะ คือหลัง 2475 นี่คำประกาศของคณะราษฎร radical กว่าช่วงการลุกฮือของนักศึกษา 14 ตุลามากนะคะ และชาวบ้านระดับรากหญ้าเองก็มามีเสรีภาพในการแสดงออกหลัง 19 กันยา หลัง 19 กันยามีเราอยู่ภายใต้ประกาศ สภาวะฉุกเฉิน จะบอกว่าชาวบ้านระดับรากหญ้ามีเสรีภาพในการแสดงออกหลัง 19 กันยา 2549 พูดได้อย่างไร
แต่ว่าที่ฉันสนใจแง่นี้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหลัง 14 ตุลาคม 2516 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว 2519 หายไปไหนคะ
หายไปเลยนะคะเพราะเอิญอาจารย์ธีรยุทธ์ไม่อยู่ใน 19
หลับหลับ อ๋อ โอเค
คือ แล้วหลัง 2000 หลัง 19 นี่เสรีภาพหายไปมหาศาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตลกมากที่แขกตลกคือ ชาวบ้านมีเสรีภาพหลังการรัฐประหารน่ะ พี่เบียร์ อันนี้อาการหนักนะคะเนี่ย
เออ
อ่ะไม่เป็นไรต่อนะคะ
ไม่คุณ ไม่คุณมึนดิฉันก็เมาแหละ
มึนนะคะ อย่างไรก็ตามพลังรากหญ้าเสื้อแดงมีลักษณะเฉพาะการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งและการชุมนุมเป็นคราวๆยังไม่เป็นขบวนการทางการเมืองไม่มีเป้าหมายอุดมการณ์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองแต่อย่างใด
อืม
อาจารย์ธีรยุทธ์คะขบวนการของเสื้อแดงยังไม่เรียกว่าขบวนการทางการเมืองอีกหรือ
ค่ะ
เป็นขบวนการที่ต่อสู้ต่อเนื่องยาวนานโดนฆ่าโดนจับโดนขังคุกนะคะขบวนการนั้นยังคงอยู่แล้วถามว่าอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงคืออะไรง่ายมากเลยการเลือกตั้งและ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมและมาพร้อมกับการตลาดที่อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่าน่ารังเกียจไม่ชอบประชาธิปไตยแบบการตลาดแต่สำหรับแขกแล้วการตลาดทุนนิยมและประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่มาพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
นะคะบอกว่าไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองไม่มีเป้าหมายอุดมการณ์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง การต้องการจะ reform กฎหมายอาญามาตรา 112 นี่เป็นการถ้าอ่านบทความอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ในมติชนสุดสัปดาห์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์นิธิอธิบายชัดว่า ความพยายามที่จะปฏิรูปกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นความพยายามของประชาชนที่จะจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจ ระหว่างสถาบันทางอำนาจสถาบันทางการเมืองอำนาจ สถาบันทางประเพณีทุกสถาบันในสังคมไทยใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
และนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะก่อนหน้านี้การจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ตำแหน่งแห่งที่ทางอำนาจถูกกำหนดจากชนชั้นนำนี่เป็นครั้งแรกที่ ชนชั้นของประชาชนบอกว่าฉันจะเข้าไปจัดลำดับความสัมพันธ์ทางอำนาจนี้ใหม่
อืม
แล้วแบบนี้จะไม่เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองแต่อย่างใดนะคะได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแขกก็ชักจะเบลอตามอาจารย์ธีรยุทธ์ไปแล้วนะ อันนี้ตลกนี่ตลกพี่เบียร์ 2รากเหง้าของวิกฤต1เรารวมศูนย์มากเกินไปท้ายที่สุดศูนย์กลางเอาไม่อยู่นี่แขกเห็นด้วยจริงเรารวมศูนย์อำนาจมากเกินไปสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้คือการกระจายอำนาจแต่ อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่าก่อนรัตนโกสินทร์ไทยไม่ได้ปกครองแบบรวมศูนย์เบ็ดเสร็จ ก่อนรัตนโกสินทร์คืออยุธยา
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
<laughs> มีความหลากหลายของรูปแบบการปกครองขนบวัฒนธรรม เพิ่งมีรวมศูนย์เบ็ดเสร็จทุกด้านในสมัยรัชกาลที่5คืออาจารย์ธีรยุทธ์ถูกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
คือการรวมศูนย์เบ็ดเสร็จทุกด้านเนี่ยทำสำเร็จในสมัยรัชกาลที่5เหมือนที่แขกบอกว่า absolute เขาเรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย perfect สมบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่5แต่อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่าก่อนรัตนโกสินทร์เนี่ยเราไม่ได้รวมศูนย์อำนาจมีความหลากหลายของรูปแบบการปกครองวัฒนธรรมอาจารย์คะอาจารย์จะให้เรากลับไปอยู่แบบหัวเมืองต่างๆแบบสมัยอยุธยาเหรอคะแล้วเจ้าเมืองก็รบกันเจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าเมืองนู่นนั่นนี่ก็ต้องส่งลูกสาวมาให้บรรดาศูนย์กลางอำนาจซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีแต่สยามด้วยนะคะเรายังมีพุกามนะคะ
ค่ะ
มีอังกอร์คือมีเขมร
ค่ะ อา
มีชวา
ค่ะ
แล้ว อาจารย์ธีรยุทธ์เป็นถึงศาสตราจารย์ทางด้านรัฐศาสตร์ทำไมอาจารย์ไม่รู้จักรัฐ ก่อนสมัยใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เรียกว่า รัฐแบบมันดาลาหรือว่า Galactic Polity ซึ่งเป็นรัฐแบบมณฑล
ค่ะ
มันไม่มี มันไม่มีอะไรฮะอำนาจเหนืออาณาเขตดินแดนแบบรัฐชาติสมัยใหม่แบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้แล้วจะนำมาเปรียบเทียบกันได้อย่างไรมันเป็นรัฐคนละชนิดกัน
ค่ะ
มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกประเทศไทยอยู่ณเวลานั้น
อืม
อันนี้คือความเลื่อนเปื้อนทั้งหมดเท่าที่แขกอ่านมาแค่1 ใน 3ของบทความ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังมีอยู่นะคะก็ยังมีการประณามว่ารัฐบาลของคุณทักษิณนะคะทำนโยบายรากหญ้าประชานิยม ใช้เงินของรัฐบาลค่ะนี่ พวกเขาจึงถือเป็นอำนาจต่อรองในการซื้อขายเสียงขอโครงการเข้าหมู่บ้านชาวบ้านตื้นตันใจกับทักษิณที่ใช้ประชานิยมผันเอาเงินของรัฐไปช่วยชาวบ้านอย่างเป็นเนื้อเป็นหนังแม้ตัวเองจะไม่ยอมจ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียวก็ตามขอโทษค่ะอาจารย์ เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอาเงินของรัฐไปให้ประชาชนแล้วจะให้เงินของตัวเองไปให้ประชาชนหรือคะ
มันแปลกๆเนาะอันนี้เนาะ
อาจารย์มาจากไหน
มันแปลกๆจริงๆเลยค่ะ
แล้ว มันมีที่ไหนนายกรัฐมนตรีที่ใช้เงินตัวเองมาทำโครงการให้ประชาชนพี่เบียร์มีไหม
ไม่รู้มึนๆอะ
มึนไหม
<laughs> ยิ่งฟังยิ่งมึนนะคะเหมือนหลักการ
ฟังแล้วมึน
แล้ว
การคิด
ๆค่ะ
อาจารย์จะพูดถึงงบไทยเข้มแข็งว่ายังไงอาจารย์จะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงงบถนนปลอดฝุ่นได้ยังไงมันก็เงินของรัฐทั้งนั้นนะก็บริหารประเทศมันก็ต้องใช้เงินของรัฐสิคะ
ก็ถูกต้องแล้ว
ก็ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
พอแล้วค่ะมึนใครอยากรู้ว่ามันเลื่อนเปื้อนมันเลอะเทอะยังไงก็ไปอ่านได้นะคะอันนี้แขกเอามาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด 18 มีนาคม 2555 ค่ะแขกขอพักสักครู่นะคะมึนมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพบกับช่วงที่ 3 ของ Divas Cafe นะคะคุณผู้ชมแขกแบบจะเป็นลมอ่ะเมื่อกี้พูดไม่หยุด
ให้ออกซิเจนค่ะระหว่างพัก
คือเมื่อกี้ทุกชิงจะหายไปเลยนะคะเฟดตัวเองเห็นสภาพพี่แขกแล้วบอกว่าอุ๊ยไม่กล้า
เออปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยค่ะปล่อย
อัดอั้นตันใจ
คือแขกก็สารภาพว่าแขกก็ไม่เห็นพี่เบียร์ไม่เห็นพี่เบียร์ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยค่ะตะกี้แบบว่า มึนงงอยู่กับตัวเองกับอาจารย์ธีรยุทธ์
นะคะ โกยอยู่ท่าเดียวนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะเอแบคโพลที่ทำเมื่อเร็วๆนี้ยังชี้ชัดว่าประชาชนยังต้องการประชาธิปไตยนะคะส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ของประเทศ
เอ๊ะพี่เบียร์ต้องการบอกใครเป็นพิเศษ
เหมือนตั้งแต่ตอนต้นนี่พี่เบียร์มีสิ่งที่อยากจะพูดซึ่งพี่แขกพยายามจะชงให้พี่เบียร์พูดนะคะ ค่ะแล้วก็พอเข้าเรื่องนั้นเนี่ยไม่รู้จะลงยังไงเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเรื่องมันขาดอารมณ์กันมากแต่เอาเป็น
ไม่รู้
ค่ะ
ว่าเราจะพยายามไปด้วยกันหน่อยแล้วกันนะคะเรื่องที่เป็นวันนี้
ค่ะ
social gossip นะคะ
ค่ะ
ก็ที่จะมาชวนคุยคือเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีงานค่ะไม่ใช่แขวนเสรีภาพแต่เป็นอีกงานหนึ่งอันนี้เป็น
ค่ะ
Make Up Show LA นะคะก็เป็นงานเกี่ยวกับ เครื่องสำอาง ช่างแต่งหน้าแล้วก็แบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกต่างๆค่ะซึ่งจัดที่ลาสเวกัสนะคะก็จัดทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทีนี้เนี่ยเนื้อหาที่น่าสนใจก็คือว่ามี
ความงามต่างๆค่ะ
makeup artist ท่านหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงมากค่ะชื่อคุณเจมส์วินเซนต์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกับดาราดังหลายคนนะคะเช่นลิดี้กาก้าหรือว่าลิฟไทเลอร์ซึ่งเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
AFP นะคะเกี่ยวกับเทรนด์ของการแต่งหน้าในปีนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามีการแตะถึงโซเชียลมีเดียซึ่งก็หมายถึง makeup guru ต่างๆเอาเป็นว่าตั้งตัวเองว่าเป็น makeup guru แล้วก็โพสต์คลิปวิดีโอการสอนแต่งหน้าบน YouTube แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะคะอยากจะแชร์นิดนึงว่าคุณเจมส์วินเซนต์นี่เขาได้พูดอะไรบ้างนะคะก็คือนะคะนักข่าวก็ถามว่า ในปีนี้เนี่ยสำหรับการแต่งตาแล้วก็แต่งปากเนี่ย คือตอนนี้ดิฉันเห็นหน้าพี่แขกเนี่ยฉันรู้เลยค่ะว่าพี่แขกยังมีอารมณ์ติดค้างอยู่กับเบรกที่แล้ว
ยังไม่มา
ยังไม่
ที่ makeup show เลย
ไม่คือตะกี้อะแขกอะคือปกติเนี่ยเวลาจัดดีว่าคาเฟ่อะแขกจะสะกดจิตตัวเองว่านั่งให้สวยยิ้มให้สวยพูดให้สวย แล้วตะกี้พอสู้ชิงพูดเรื่องแต่งหน้าสวยยังไงแล้วแขกก็ว่าโอ๊ยตะกี้หลุดหมดเลยอะลืมเก๊กสวยอะ
คือเมื่อกี้เราจะเห็นพี่แขกบอกว่าเท้าค่ะ
ไม่อะ
เท้าแขนเก้าอี้ด้วยนะคะ
คือยื่นหน้าไปเกือบถึงกล้องนะคะ
ก็แบบว่า ไปละคางดิฉันว่าไปนู่น
เอาไปลาสเวกัสกันเถอะ
ไปแล้วก็ไปลาสเวกัส
อยากจะพาพี่แขกมาลาสเวกัสกันต่อนะคะพอเทรนด์การแต่งตาแล้วก็แต่งปากในคราวนี้นะคะก็คิดว่าสีที่เมื่อวันก่อนที่มีการพูดคุยกันในรายการ Divas Cafe ไปแล้วนะคะคือสี
ค่ะ
Tangerine Tangerine Tango เนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าเป็นสีที่ทาง Pantone คัดเลือกมาแล้วก็ช่างแต่งหน้าหลายๆคนนะคะก็จะหยิบสีนี้มาใช้ในเทรนด์การแต่งหน้าควบคู่กันกับสีแดงนะคะของลิปสติกซึ่งเขาบอกว่าเป็นเทรนด์สำหรับฤดูกาลนี้จริงๆส่วนตาก็จะเป็นตาในแนวแบบ
ค่ะ
smoky eye เป็นสีเข้มๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อนักข่าวถามค่ะว่าคุณเจมส์วินเซนต์เนี่ยเขาคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อเทรนด์ความสวยความงามในขณะนี้เขาก็ตอบว่าเป็นรันเวย์ก็คือแฟชั่นบนรันเวย์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าแฟชั่นพรมแดงทั้งหลายแล้วก็รวมไปถึงการที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเข้ามามีบทบาท
ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยจากที่แต่ก่อนจะต้องกว่าที่จะรู้ว่าเทรนด์ของฤดูกาลนี้เป็นเทรนด์อะไรนี่ก็คือต้องรอดูนานมากแต่ในตอนนี้เนี่ยลองให้มีเซเลบริตี้สักคนหนึ่งมาแต่งหน้าในแบบที่น่าสนใจเนี่ยก็กลายเป็นเทรนด์ได้ทันทีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะคะ มันเป็นการพ่นเหมือนพ่น airbrush ค่ะลงไปบนตัวเพื่อให้เกิดผิวสีแทนนะคะ
ค่ะ เขาช่างเลือกในแบบนะคะ
ค่ะ คืองานประเภทนี้ดิฉันเคยไปที่โบโลญญา คือไม่เคยไปที่งานนี้นะคะ
ค่ะ
เคยไปที่โบโลญญาที่อิตาลี งานพวก makeup เนี่ยคุณอย่านึกว่ามันเป็นงานเล็กๆนะคะมันสามารถใช้
อืม
hall ได้เป็นไร่ๆอะนะคะ
ค่ะ
14 hall ต่อกัน แล้วก็เต็มไปด้วย Product แล้วก็การแสดงโชว์ เกี่ยวกับเทรนด์ makeup แล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆของ makeup รวมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ที่เอามาใช้
อืม
makeup อย่างเช่นเมื่อกี้ airbrush เมื่อกี้นะคะค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลายๆคนถ้าไม่ได้มาติดตามในวงการนี้ก็อาจจะนึกว่าแต่งหน้ามันจะมีอะไรมากมายก็แค่เป็นการทาสีบนตาทาลิปสีแดงสักหน่อยแต่จริงๆแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมาก
อืม ค่ะ ไม่ใหญ่ได้ไงคะ ตอนนี้ makeup ไม่ได้พูดถึงเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้พูดถึงเฉพาะผู้ชายที่เป็นเกย์
ค่ะ
เท่านั้น แต่ยังพูดรวมไปถึงผู้ชายที่เป็นชายแท้ด้วยเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายแท้ก็มีแล้วนะคะ
ผู้ชายแท้ๆค่ะ
แล้วก็มีที่ใช้ทุกอย่างบนหน้าเราเหมือนกัน
อืม
มีรองพื้น มี อายแชโดว์สำหรับแต่งตา มีคิ้วมีทุกสิ่ง
ค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเทรนด์ที่คุณเจมส์วินเซนต์พูดถึงเหมือนกันว่าในปีนี้เนี่ยการแต่งหน้าสำหรับผู้ชายก็เป็นสิ่งที่กำลังมาแรงคือถ้าเราได้ดูกันนะคะมีแม้กระทั่งน้ำยาทาเล็บสำหรับผู้ชายก็คือเลือกสีที่โอเคบางทีอาจจะเป็นสีธรรมชาติหรือในบางครั้งผู้ชายเขาก็อยากมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
moment ที่อยากให้เล็บตัวเองมีสีสันสวยงามเพราะว่าก็มีเซเลบริตี้หลายคนที่ออกมาทำแบบนี้นะคะ
นี่เพื่อให้ดูสุขภาพดีค่ะ
นั่นคือใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาเมื่อนักข่าวนะคะถามถึงเกี่ยวกับ พอจะทราบหรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กได้กลายเป็นสถานที่รวบรวมวิดีโอสอนการแต่งหน้านะคะโดยเฉพาะใน
ค่ะ
YouTube ที่มี makeup guru หลายคนมาสอนแต่งหน้าให้กับผู้ชม แล้วคุณเจมส์วินเซนต์เขาก็บอกว่าไอ้วิดีโอพวกนี้เนี่ยมันมีมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีอะไรเป็นตัวบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากวิดีโอเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นเทคนิคการแต่งหน้าที่ถูกต้องเป็นความรู้ที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่เป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าใครจะทำก็ได้ คือผู้บริโภคเองก็ต้องดูว่าในสิ่งที่เราดูเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าบางทีเนี่ยข้อมูลที่เราอยากจะได้มันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป๊ะเป็นเทคนิคที่เขาสอนกันมาในการแต่งหน้าจริง
ค่ะ
ๆ จังๆ หรือว่าเป็นอะไรที่เป็นที่ยอมรับ
ค่ะแต่มันเป็นในเชิงนี้ค่ะมันเป็นในเชิงของเหมือนกับ
ค่ะ
ความสวยแบบ girl next door อะ
ค่
คือเรา
อืมค่ะ
ะ
บางทีคนเราไม่ได้ต้องการความเป๊ะมากอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องการสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรง่ายๆที่หยิบฉวยเครื่องสำอางที่เรามีอยู่แล้วเอามาประยุกต์ใช้ได้ไหม
อืม อืม
คือถ้าไปถามมืออาชีพมืออาชีพก็จะบอกว่าต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้แต่ถ้าถามเราเองเนี่ยเราอาจจะใช้เอาตัวนี้มาใช้แทนตัวนั้นนะคะ
อืมเราก็ประยุกต์เอาให้เหมาะกับตัวเราค่ะ
ประยุกต์เอาใช่ค่ะ
คือ YouTube แบบนี้มันเหมือนการแชร์ประสบการณ์ระหว่างผู้
อ
ค่ะ
บริโภคด้วยกันซึ่งมันจะแตกต่างจากการได้รับคำแนะนำจาก
า ค่ะใช่
Makeup Artist ที่เป็น Professional ซึ่งเขาก็จะต้องเป๊ะว่าต้อง
ค่ะ
Product
อืม
อะไรอะไร
อืม
1 2 3 เป็นสูตรที่ค่อนข้างตายตัว
ค่ะ
แต่แบบนี้มันเหมือนเราในหัวอกผู้บริโภคด้วยกันเราจะ
อืม
ค่
แก้ปัญ
ค่ะ
ะ
หา
ใช
ว่าถ้าเราไม่มีตัวนั้นอะไร
่
แล้วมีคนทดลองมาลองใช้แล้วค่ะอะไรอย่างนี้
อา เหมือนกับที่เราเคยเอามาฉายหนหนึ่ง
เป็นยังไง
ค่ะ
อะค่ะที่มีคนที่อำพรางสิวอย่างประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
เขาก็เอามาแชร์ว่านี่ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้นะลองวิธีของฉันสิ
ค่ะ
อืม
ของฉันนี่อำพรางได้เลิศมากอะไร
ค่ะ
แชร์
ทำนองนี้
ค่ะ
ประสบการณ์เพราะว่า
ค่ะ
ส่วนตัวซูชิงเนี่ยพออ่านบทสัมภาษณ์นี้แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันค่ะว่าบางทีแล้วเนี่ยเรื่องของการแต่งหน้ามันอาจจะไม่ได้มีเทคนิคที่เป๊ะว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้เป็นขั้นตอนแต่ว่าบางครั้งมันเกิดจากการลองผิดลองถูกของเราอย่างตัวซูชิงเองเนี่ยก็คือพยายามที่จะหัดเรียนแต่งหน้าจากคลิปวิดีโอเหล่านี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าความรู้ที่เราได้มามันก็เป็นความรู้หลากหลายที่เกิดจากการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทดลองของหลายๆคนที่อยู่บน YouTube แล้วเขาก็เอามาเล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวก็เลยจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงตรง
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะคะ
ไหนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องถูกต้อง
ค่ะ
แต่มันคือเหมือนกับที่เราพูดกันไปเกือบทุกครั้งที่เราจัดรายการกันเลยค่ะ เวลาเราพูดถึงการแชร์ข้อมูลหรือว่าเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
YouTube Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆ มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่สามารถที่จะผูกขาดอำนาจไว้กับใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว
หรือปิดกั้น
อืม
หรือปิดกั้น
ข้อมูล
ค่ะ
ข้อมูลคุณทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
Make up Artist จะไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยของอาณาจักรแห่งความงามอีกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แต่อำนาจนี้มันถูกกระจายไปสู่มือของผู้บริโภคจำนวนมากผ่านเทคโนโลยี และนี่คือสิ่งที่แขกบอกว่าการตลาดกับประชาธิปไตย
มันไปด้วยกัน
และเทคโนโลยีมันแยกออกจากกันไม่ได้
ค่ะ
ก็คิดดูสิคะ1ใน3ของประชากรไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ทุกวัน1ใน3นี่20 ล้าน20 กว่าล้านคนนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะนักวิชาการนะคะก็จะผูกขาดความรู้ไว้กับตัวเองไม่ได้อีกต่อไป
ไม่ได้อีกต่อไป
เพราะประชาชนสามารถเข้าถึงความรู้ได้เหมือนคุณ
ค่ะ
ประชาชนสามารถแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ เพราะฉะนั้นคุณหลอกคนไม่ได้อีกแล้ว Make up Artist ที่เป็น professional จะรับเงินมาจากแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ แล้วมาสถาปนา เขาเรียกว่าอะไรฮะเทรนด์หรือว่าสถาปนา
ค่ะ
สไตล์ของแต่ละ season แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คุณถูกท้าทายจากคนเล็กๆ น้อยๆเต็มไปหมดที่เขามีเทคโนโลยีอยู่ในมือ
ทุก
ค่ะ
แล้วเขาพร้อมที่จะพูดออก
ชาติทั่วโลก
อืม
ไปค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนั่นถ้ามองด้วยหลักการอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสาเหตุของการที่เขาคิดแบบนี้ว่าคนที่อยู่บน YouTube เป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือก็อาจจะเป็นเพราะว่าอำนาจที่อยู่ในมืออำนาจของการเป็นช่างแต่งหน้าที่มีคนเคารพนับถือ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะหลุดลอยไปถ้าหากว่า
ค่ะ
YouTube มันมีบทบาทมากเกินไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ ถามค่ะว่าคุณเจมส์วินเซนต์เนี่ยคิดว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะ สร้างแบรนด์เครื่องสำอางที่โดดเด่นขึ้นมาได้ในอนาคตนะคะเขาก็บอกค่ะว่ามีฝรั่งเศสนะคะมีอิตาลีแล้วก็
ค่ะ
ส่วนทาง US ทางสหรัฐเองเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ผลิตเครื่องสำอางออกมาที่เข้าถึงคนได้มากที่สุดนะคะส่วนในโปแลนด์แคนาดาก็เป็นที่น่าจับตามองมากขึ้นแล้วก็ในเอเชียของเราเองเนี่ยญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะคะเป็นประเทศที่มาแรงในเรื่องของการพยายามทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเป็นไฮแบรนด์มากขึ้น
ค่ะ แน่นอนที่สุด ค่ะ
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 ญี่ปุ่นนี่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะพี่
มองข้ามไม่ได้
ใช่
เบียร์
และเกาหลีค่ะมองข้ามไม่ได้เครื่องสำอาง
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ทุกหัวระแหงแล้วก็น่าประหลาดใจมากที่เป็นเครื่องสำอางที่ราคาไม่สูงแต่คุณภาพกลับดี
ใช่ค่ะแล้วก็เหมาะกับผิวของเราที่ภูมิอากาศแบบนี้ด้วย
เป็นที่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งก็น่าสนใจมาก
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเรื่องลิขสิทธิ์ของเครื่องสำอางมันมีอายุมันใช่ไหมคะพี่เบียร์
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับว่าพอ 50 ปีแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์ของ high brand เนี่ยมันจะหมด แล้วก็ในบรรดายี่ห้อที่ราคาไม่แพง ซึ่งไม่ต้องไปลงทุน
ค่ะ
research เองเนี่ยก็สามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปผลิตเครื่องสำอางในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็คนก็เข้าถึงได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ